วันมงคลสุภดลฤกษ์งามยามดี เจ้าภาพสดสี วันนี้เป็นวันธงชัย ขอเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วแคว้นแดนไทย จงบันดาลให้เจ้าภาพถาวรวัฒนา อยู่ดีกินดีขออย่าให้มีทุกโศกโรคภัย คลาดแคล้วอันตรายขอให้เป็นฝ่ายเดชา วันมงคลสุภดลฤกษ์งามยามดี เจ้าภาพสดสี วันนี้เป็นวันธงชัย ขอเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วแคว้นแดนไทย จงบันดาลให้เจ้าภาพถาวรวัฒนา คิดการงานใดขอให้ได้ดังใจต้องการ เทพไทยประทานขอให้ท่านสมดังตั้งใจ วันมงคลสุภดลฤกษ์งามยามดี เจ้าภาพสดสี วันนี้เป็นวันธงชัย ขอเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วแคว้นแดนไทย จงบันดาลให้เจ้าภาพถาวรวัฒนา มีลูกหญิงชายว่านอนสอนง่ายให้เป็นเด็กดี พร้อมบารมีเป็นศักดิ์เป็นสีคนมองจ้องใจ วันมงคลสุภดลฤกษ์งามยามดี เจ้าภาพสดสี วันนี้เป็นวันธงชัย ขอเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วแคว้นแดนไทย จงบันดาลให้เจ้าภาพถาวรวัฒนา ให้รวยให้รวยขอให้ถูกหวยร่ำรวยทั้งปี ค้าขายกำไรดีให้เป็นเศรษฐีเมืองไทย วันมงคลสุภดลฤกษ์งามยามดี เจ้าภาพสดสี วันนี้เป็นวันธงชัย ขอเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วแคว้นแดนไทย จงบันดาลให้เจ้าภาพถาวรวัฒนา
นะที่ได้มาปรารภอายุวัฒนมงคลแก่แม่ ไทยของเราอายุไม่ใช่น้อยแล้ว 90 ย่าง 92 แล้ว วันนี้ก็ได้เดินทางมาเพื่อจะมาโปรดเดินทางมาตั้งแต่ตี 1มาถึงก็ตี 5นะก็เห็นก็ปลื้มใจ ก็อยากจะให้ทำกันทุกปีนั่นแหละถ้าเป็นไปได้ อย่างนี้ด้วยความได้รับความชุ่มชื่นหัวใจโดยเฉพาะผู้เป็นแม่ของเรา เหลืออีกท่านหนึ่งคนหนึ่ง ก็ช่วยกันดูแลอุปถัมภ์อุปถากไปด้วย นะฮะ เพราะว่าคง 90 กว่าแล้ว แล้วก็ ตั้งใจอยากจะให้แกไขว่คว้าเรื่องบุญเรื่องกุศล ไปให้ได้เต็มที่ โดยเฉพาะพื้นฐานเขาดี นะเรื่องของการให้ทานเรื่องของการรักษาศีลเรื่องของการสนับสนุนลูกเต้าเราเหลนให้มีความสุข มาภาพอยู่ทางด้านนู้นก็ได้เอาใจช่วย นะช่วยเหลือทั้ง พระศาสนาแล้วก็เยาวชน แล้วก็ช่วยกันดูแล ข่าว ของแม่ของเราได้รู้อยู่ตลอดว่าอยู่ที่ไหนทำอะไรกัน ก็ได้รับความปลื้ม ในนาม คณะสงฆ์ ที่อาตมาภาพและพระอาจารย์อ้วนได้บำเพ็ญกุศล อบรมสร้างบารมีมาตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบันและจะสร้างบารมีต่อไปจนกว่าจะถึงมรรคผลนิพพานขอ อ้างอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอำนาจคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และคุณพระราศีบารมีที่อาตมาภาพได้สะสมอบรมมา ขอให้แม่ไทยนั้นมีอายุมั่นขวัญยืนปราศจากโรคาพาธภัยพิบัติทั้งหลายอย่าได้บังเกิดมี
น้อยมาตำ น้ำออกเขา
ให้มีสติมีสัมปชัญญะมีความเจริญรุ่งเรือง
ก็ปิดเลยดีกว่า นางอนันต์ก็ปิดไอ้นิดบอกเอาแบบไอ้
ทั้งทางโลกและทางธรรม กล่าวคือมรรคผลนิพพาน
เออตั้ง เก่า
ในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วยเถิด
ทั้งบ้านอ่ะ ไอ้นิดไปมันต้องเดินเอา
ลำดับตอนนี้ไปขอเชิญญาติโยมได้หยาดน้ำกรวดน้ำอุทิศให้กับบุรพเพทีชน
นะ นิดบอกไบเออร์เต็มไป นะ
บุพการีชนและให้เจ้าที่เจ้าทางให้เล่าเทพเทพารักษ์ครูบาอาจารย์ทั้งหลายเป็นลำดับสืบต่อไป ยะถาวาริวหาปุราปาลิปุเรนติสาคารัง
นี้นางดิฉันจำเนียนพระนี้นางอุทิศเองในนามพระสัตตาเตนะนางนิสานังยาวะเทวะ
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ
เทเทสงสารสวรรค์อิตินิสัพ พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าจิตสายจริงใจ
อิจิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา
พระอินทร์เสือนารายณ์เจ้าสัตว์สาของในเป็นข้าปัจจัยทำบุญให้ท่านกรวดน้ำจนจะแต่ไมตรีอุทิศสถานแผ่กุศลใส่ธาตุเด็กสุขใจนิวารท่านได้ลงไป
จันโดปัณรโส ยถามานิโชติรโส ยถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโลโค
วันจันตุ โควินาศตุ
วินัส สตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที
ตละ โยสุขี ทีขายุ
ยุโกภวะอภิวาทนาสี
วา เร
ริสนิจังวุฒาปจายโน
ส ปจายโน
จัตตารโอธรรม
จัตตารโอธรรมาวัฏัน
วัฏันติอายุวันโนสุขัง
วันโนสุขัง อาลังสัพพ
พลัง พุทธานุภาเวนัสสัพพ
ธรรมานุภาเวนะสัม
มานุภาเวนัสัพพสัง
ฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสิ
ฆานุภาเว นะพุทธรัตนังธัมมรัตนัง สังฆรัตนังตินังรัต นังอานุภาเวนะจตุราสิติสา
สธรรมา
สธัมมาขัน
กานุภาเวนะปิตกาตยานุภา
เวนะปิตกาตยานุภาเวนะ
ชินสาวการ
วกานุภาเวนะสัพ
นะสาเพเตโรคาสาเพเตพยาสาเพเตอันตรายาสาเพเตอุปัทวาสา
โรคาสัพเพเตปย สัพเพเตอันตรายา เตอุปัตถวาสัพเพเตตุนนิมิตาสัพเพเต
เตตุนิมิตาสาเพเต
อวมังคราวินาสันตุอายุวัตโก
อวมังคลาวินาสันตุอายุวัน อนวัตโกสิริวัต
ธนวัตโกสิริวัต โกยสวัตโกภลวัต
โกยสวัต โกพลวัตโก
โก Vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā
verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesatā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri
āyu
ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā
satavassā ca
āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā
sabbabuddhānubhāvena
sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu
sabbadevatā
sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī
bhavantu te.
เอา
เอาถุงมาในรถ
Arahaṃ
sammāsambuddho อันนี้คนน้ำมนต์ คนน้ำมนต์
Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.
เอา วันนี้จะได้กราบผู้เป็นมารดาและพระชยันโต คาถาชัยมงคลคาถาให้ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ลูกหลาน เอาเข้าไปกราบแม่
ทีละคน ทีละคน ดูก็ตามคน
แม่ให้พรลูกและหลาน
ให้พรลูกหลานด้วยเด้อ
มา
เข้ามาน้ำใส่กัน
Jayanto bodhiyā mūle
sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke
sabbabuddhānaṃ
คาเม ตะรุวะนะ
ยะภุมมาจายันตุเทวาชลังทลาวิสเมยะขะคณะพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะมะพะทะมะพะทะมะพะทะนะมะ ติยตินะมะพะทะมะพะทะมะพะทะนะมะนะมะพะทะติยตินะมะพะทะมะพะทะมะพะทะนะมะนะมะพะติสาติภาพนะทิโยติภาตินะมะนะมะพะทะสัมมาสัมพุทโธ
ชยันโต โพธิยามุเรสักยานังนันทิวัตตโนเอวังตวังวิชโยโหหิจยะสุจยมังคะเรอปราชิตปันรังเกสีเสปัทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัปปัตโตปโมดติสุนัขขัตตังสุมังครังสุปะพาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหตโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานารพันตัตเตปทักขิเนชยันโตโพธิยามัวเรสักกยานางนาทิวัตตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยะสุชยมังคะเรอปราชิตปันลังเกสีเสปัทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมดติสุนัขขัตตังสุมังครังสุปะพาตังสุ
มาอุสุวังพมาจิตตังวัตถุทั้งหลายทั้งชายและหญิงก็องค์จันดินมานุมังบุหัสชายา มาชื่นชมยินดีเมตตารักใคร่สง่าสดมันปกป้องคุ้มครองรักษาณเคหสถานอาคารหลังนี้อุอานะทุนทุนธรรมามาอุมาปเมสัมปติทัสสะเพตุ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 เอจิตังพลังวุติวังโมโยมาหาราพังพลังวุติ นะสุมหาพุทธเมตตา นะขึ้นมา
Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati.